และสำหรับคลิปนี้เซลกระปุกจะพามาชมกับรถตู้สุด VIP กันเลยค่ะคุณผู้ชมคะใครที่กำลังตามหารถนะคะที่จะไปรับจ้างใดๆก็ตามนะคะหรือว่าใช้งานในครอบครัวนะคะคันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับรุ่น Toyota Commuter สองจุดห้า ดีเซลนะคะรุ่น ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบสาม นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งตัวรถคันนี้มาพร้อมกับสีขาวนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยมีการแต่งเบาะ VIP มาให้ด้วยนะคะวันนี้มาอัปเดตราคาโปรโมชั่นกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะคันนี้เนี่ยจากปกตินะคะคุณผู้ชมราคาหน้าป้ายตอนนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะแต่ว่าไลฟ์นี้คลิปนี้เอาไปเลยนะคะลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะเพียงแค่แคปหน้าจอพร้อมกับส่งรูปแคปหน้าจอไปได้ที่ ไลน์ แอด Official ที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ นั่นเองด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้สภาพไฟนะคะใสแจ๋วไม่มีรอยแตกรอยร้าวกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าคันนี้จะเป็นดีไซน์โครเมียมหรูหราน่าใช้งานกันชนด้านล่างนะคะไม่มีร่องรอยแตกไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุมาทั้งสิ้นมาพร้อมกับไฟตัดหมอกถึงคู่หน้าแล้วก็ได้เป็นป้ายฟ้ามาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะด้านข้างตัวรถคันนี้ค่ะผู้ชมคะสีสวยเนียนกริบมากๆไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุขึ้นตัวล้อเนี่ยนะคะก็ยังสภาพดีกันอยู่เลยนะคุณผู้ชมคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวล้อนะคะเดิมจากโรงงานมาในซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ เป็นขอบ สิบห้า นิ้วนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านในตัวรถคันนี้ค่ะผู้ชมคะภายในนะคะก็จะเป็นโทนสีเข้มนะคะดูแลรักษาง่ายมีม่านมาให้ด้วยนะคะก็จะออกแบบสีม่านนะคะให้เข้ากับตัวภายในเบาะนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะซอกสีเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้านในคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆนะคะอันนี้ก็มีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็เปิดปิดง่ายนะคะคุณผู้ชมแอร์เย็นฉ่ำกันเลยนะคะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเลยสำหรับภายในตัวเบาะค่ะคันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะจะได้เป็นตัวเบาะนะคะกึ่ง VIP แบบนี้นะคะเบาะสวยงามเบาะน่าใช้งานมากเป็นสี two-tone นะคะดูหรูหรากันเลยทีเดียวด้านหลังนี้ค่ะผู้ชมคะ ภายในนะคะคันนี้เอาไปรับลูกค้าได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะไม่ต้องแบบว่าอายเลยอะคุณผู้ชมคะคันนี้พร้อมรับงานได้ทันทีนะคะด้านในของตัวรถเนี่ยเป็นแอร์นะคะด้านบนมีมาให้ทุกที่นั่งกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะทั้งหมดสิบห้าที่นั่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะคันนี้นะคะตรงหน้านี้นะคะคุณผู้ชมก็นั่งได้ประมาณสามคนวางของด้านหน้ากันได้อีกนะคะมีที่วางของสวยๆงามๆมาให้ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะก็ขึ้นไปค่ะผู้ชมคะ ก็จะมีตัวเบาะที่ยังนั่งกันได้อีกสามคนนะคะ ด้านหลังก็นั่งกันได้อีกสามคน แล้วก็จะมีพื้นที่เดินไปยังแถวสุดท้ายเลย ซึ่งตอนนี้แถวสุดท้ายเนี่ยนะคะ เราได้ทำการพับไว้อยู่ค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นเบาะนั่งได้สี่คนกำลังพอดีนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราสามารถพับได้ แล้วเราก็จะมีพื้นที่วางของมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะสภาพภายในถือว่าสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะอยากให้ดูจากมุมที่เรานั่งข้างหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมใช้งานง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ ตัวเบาะน่านั่งน่าใช้งานกันเลยนะคะกำลังพอดีเลยคุณผู้ชม แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปชมกัน นี่ให้ดูตัวซอกกันก่อนเลยนะคะ นี่จะเป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ด้านท้ายของเขานะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย มีในส่วนของกระจกมองมุมอับมาให้นะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามไฟท้ายนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกไม่มีรอยร้าวใดๆ ตัวสีนะคะ ก็สวยเนียนกริบเสมอกันรอบคันอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ค่ะผู้ชมคะตัวล้อของเขาไม่มีร่องรอยคดรอยดุ้งกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะในส่วนของภายในคันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้ารอบคัน มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วย มีม่านเปิดปิดเนี่ยเลื่อนได้ใช้งานง่ายนะคะ อย่างปกติเลย แล้วก็พวกหัวน็อตเม็ดอาร์ครอยดอทต่างๆ เดิมสวยจากโรงงานแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆเช่นเดียวกัน ภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้เป็นตัวเบาะนะคะสภาพสวยๆนี่ก็จะเป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้าได้เรียบร้อยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หัวเกียร์แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเลขไมล์ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตร ใช้งานได้ปกติเลยเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ดีไม่มีปัญหานะคะช่วงล่างเดิมๆปกติ สำหรับคันนี้นะคะจากราคาปกติอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คลิปนี้แลกรับส่วนลดโปรโมชั่นเหลือเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะผู้ชมค่ะสามารถจัดไฟแนนซ์ออกรถได้ทั่วประเทศกันเลย ใครที่สนใจรถตู้นะคะตอนนี้เรามีอยู่สองคัน อีกคันหนึ่งสีบรอนซ์เงินเผื่อจะดูรายละเอียดด้วยนะคะคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผู้ชมคะสนใจคันไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หรือว่าแอดไลน์ที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะคะ คลิปนี้เซลกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ